สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ชีวิตใน USA ของเฮียเบิ้ม ลาสเวกัส เนื้อปิ้งย่างเกาหลี ทำคิม กินกับคิมจิผัก กระเทียมสดและก็พริกสด วันนี้เรามีส้มตำด้วยนะครับ ไปกินที่ร้าน มันยุ่งยากก็ทำกินเองได้นะครับ นี่ผักสดๆนะครับ คนไทยเราก็กินข้าวด้วยนะครับ ว้าว นี่ เกาหลีสไตล์นะครับต้องห่อผักกินนะครับ ใส่พริกสดใส่กระเทียมสดลงไป แล้วกินคิมจิตามนะครับ คิมจินะครับ จะทำให้เนื้อที่เรากินไปนั้นย่อยง่ายนะครับ ส้มตำบ้านเรา ใส่กระถินนะครับ ออกดอกแล้วก็เป็นฝัก อ่อนๆกินอร่อย อร่อยมากครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องชีวิตใน USA ของเฮียเบิ้ม ลาสเวกัสด้วยนะครับ ขอบคุณครับ